สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM-CACTUS นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการชำหน่อนะครับชำหน่อง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่อย่างแรกนะครับเราก็เตรียมถาดนะครับ ใส่มะพร้าวรองก้นนะครับเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆจะใช้เป็นกระถางหรือว่าเป็นถ้วยเป็นอะไรก็ได้เล็กๆกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นถาดเลย ผมจะทำจะชำหน่อเยอะมากนะครับ นี่เนาะแล้วก็ลองลองไอ้วัตถุรองก้นใช้อะไรก็ได้นะผมใช้เป็นมะพร้าวสับนะครับ ต่อมาแล้วก็เอาดินใส่ไปนะครับ อันนี้ดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินปลูกกระบองเพชรปกติเลยนะครับ ดินก็จะผสมทรายผสมเพอร์ไลท์นะครับ ผสมพีทมอสนะครับ ผสมหินภูเขาไฟเนาะนี่แล้วก็เกลี่ยๆให้หน้าดินเท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเราใช้หินภูเขาไฟนะครับโรยข้างหน้านะครับ ตัวนี้หินภูเขาไฟเขาก็จะช่วยในเรื่องของความแบบเย็นเนาะหน้าดินแบบจะมีความเย็นความชื้นนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นดินญี่ปุ่นเป็นดินดินญี่ปุ่นน่าจะดีนะครับ น่าจะดีกว่านิดหน่อย ผมใช้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ นี่ต่อมาเราก็จะมาเริ่มชำหน่อกันนะครับ เราก็เอาหน่อมานะครับ แล้วเราก็เอามาวางวางไว้นะครับ บนหน้าหินภูเขาไฟ ผมก็จะวางแบบติดๆกันเลยเนาะ ใกล้ๆกันเลยนะครับ เพราะว่าผมจะชำแค่แป๊บเดียวก็เอาแค่ออกรากพอนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้เขาโตในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาออกรากเดี๋ยวจะจับแยกอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราก็วางติดหนามอาจจะใกล้ๆกันหน่อยเนาะ อาจจะเกือบแทงกันเลยนะครับ นี่ หน่อพวกนี้ก็จะเป็นมีชื่อทุกหน่อเลยนะครับ เป็นหน่อคนดังนะ ชำยาก เอ้ย ชำรากออกยากนะครับ พวกนี้ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ แต่ก็ดูเหมือนไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ของผมจะเป็นสูตรง่ายๆนะครับ นี่เราก็เรียงเรียงเรียงไปนะครับ หน่อนี้ก็ Green Candy นะ Dragon Egg เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย ต่อมานะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ กดเขาลงไปในดินนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราวางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะลอยเนาะ ใช้อะไรก็ได้เนาะกดนะครับ หนามอาจจะหักบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปวางไว้ที่ในโรงเรือนนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าที่เราชำทิ้งไว้เนาะ ผลเป็นไงบ้างนะครับ โอ้อันนี้มีรากแล้วนะครับ อันนี้ชื่อสาลิกานะครับ ออกรากแล้ว ต้นนี้ก็สาลิกาเหมือนกัน ต้นเล็กต้นจิ๋ว ออกรากแล้วนะครับ นี่ตายก็มีนะครับ จะว่าไปก็สูตรนี้ก็ตายได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตายสัก ห้าสิบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของผม บางทีก็ตายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเนาะบางถาด แต่อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ออกรากแล้วนะครับ เช็คกันนิดหน่อยนะครับ โอ้นี่ก็มีรากนะครับเนี่ย รากกำลังแทงนะครับ ชำยากนะครับ ชำยากอยู่ นี่อันนี้จะเป็นแบบถ้วยนะครับ ชำแบบถ้วย ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชำน้อยก็ชำใส่ถ้วยแบบนี้ก็ได้นะครับ ออกรากเรียบร้อยนะครับ นี้เดดีม อันนี้เน่านะครับเนี่ย ตอนนี้เน่าไปแล้ว ตายง่ายนะครับ สังเกตถ้วยเดดีม ตายไปเยอะเลยนะครับ นี่อันนี้ออกรากนะครับ โอเค วันนี้ก็มาทำคลิปให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ชมนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อกระบองเพชรนะครับ ผมก็มีร้าน Shoppee Lazada เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนี้ครับ